สวัสดีครับ มาดูงาน เคลือบเซรามิกนะครับ อ่าคันนี้เคลือบเซรามิก ห้าพันเก้าร้อย นะครับ นี่จะเห็นได้ว่า เงามากๆนะครับ เงาขึ้น เราทำการลบรอยขีดข่วนต่างๆ ออกไปนะครับ พร้อมกับเคลือบเซรามิกนะครับผม โปร ห้าพันเก้าร้อย นะครับ นี่ขัดทุกส่วน นี่ก็ขัดหมดเลยนะครับ นี่ก็ขัดให้ นะฮะหลังคาเป็นตัวนี้เป็นกระจกนะครับ ตรงนี้เป็นสีรถเราก็ขัดให้ เก็บรอยอย่างดี นะครับผมมีเคลือบพลาสติกดำครับ เคลือบพลาสติกดำให้ด้วย เป็นเคลือบแบบกัน ยู วี ครับตัวนี้ อยู่ได้ ห้าถึงหก เดือนเลยนะครับ น้ำยาตัวนี้ อ่าเห็นไหมฉ่ำมากนะครับฉ่ำ ลบรอยเต็มระบบนะครับผม ภายในรถก็เคลือบนะครับ ภายในรถเคลือบให้ น้ำยาตัวนี้เป็นกัน ยู วี ได้นะครับ สำหรับรถที่เคลือบเซรามิกนะฮะเบาะเบอร์และทั้งหมดคันนี้มีทำซักผมด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้า มีกลิ่นนะครับ เลยทำการซักผมให้จัดเต็มไปเลยล้อแม็กก็เคลือบให้นะครับคันนี้ เคลือบล้อแม็กนะครับ น้ำไม่เกาะนะครับผม โคลนเคินฝนเวลาเจอมลภาวะต่างๆ ไม่เกาะเลยนะครับผมตัวนี้ อยู่ในโปร ห้าพันเก้าร้อย หมดเลยนะครับผมรถเก๋งจะเป็นรถเล็กอีโคคาร์ไปถึงรถซีดาน Civic Accord ก็อยู่ใน rate ของ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเป็น กระบะ สี่ประตู สอง ประตูนะครับผมตัวสูงตัวต่ำหรือ เอส ยู วี นะครับผม อยู่ที่ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้น้ำยาเป็น เก้า เอช นะครับ อยู่ได้ สาม ปีนะครับ มี hydrophobic hydrophobic คืออะไร hydrophobic คือสารที่ทำให้น้ำไม่เกาะตัวนะครับผม ก็คือที่เขาเรียกว่าน้ำเป็นเม็ดนั่นเอง เดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ น้ำไม่เกาะตัว จะช่วยเรื่องอะไรบ้าง ช่วยเรื่องมลภาวะต่างๆ ไม่ให้ไปเกาะ ให้รถไม่หมองไม่คล้ำนะครับ อ่านี่ดูนี่น้ำเปล่านะครับ เห็นไหมครับ น้ำเป็นเม็ดเลย ไม่เกาะตัวนะครับ น้ำไม่เกาะตัวพอเวลาน้ำไม่เกาะตัวอย่างเงี้ย มันก็ทำให้สิ่งสกปรกเช่น ฝนที่ตกลงมาเป็นกรดภาวะต่างๆลงมา มันทำให้ไม่เป็น คราบอยู่บนผิวรถแล้วนะครับ เวลาเราทำความสะอาดก็เช็ดออกไปได้เลย นะฮะ เห็นไหม เช็ดออกไปได้เลย ไม่มีน้ำตกค้างอยู่เลยนะครับ เพราะเวลาไม่มีน้ำตกค้างอยู่อย่างนี้ สิ่งสกปรกมันก็ไม่ตกค้างอยู่บนรถเรา เวลาปล่อยแห้งหรืออะไรต่างๆ ก็จะไม่เป็นคราบนะครับ รถก็จะสะอาดสวยเงาตลอดเวลา นะครับผม น้ำยาตัวนี้อยู่ได้ สาม ปีนะครับ hydrophobic อยู่ได้ สาม ปี แต่ว่าเคลือบเซรามิกที่เราเรามีประกันให้ ประกันก็คือการบำรุงเซรามิกนะครับ มีรอยเราขัดให้นะครับผม เซรามิกมีการจางหรือมีหลุดเราทำให้ใหม่นะครับผม นี่ก็คือตัวประกัน บำรุง หนึ่ง ปี แล้วก็มีน้ำยาต่างๆในการบำรุงเซรามิกให้กลับมาสวยเงาเหมือนเดิม นะครับผม อ่า อันนี้ทุกคนได้เข้าใจนะครับว่า hydrophobic คืออะไรนะครับผม ก็โอเคครับ เพียงเท่านี้ใครสนใจก็ ทักข้อความมาครับ ทักแชทเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจัดให้แจ่มๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ